สวัสดีครับ Gingerhair ARPG ครับ วันนี้กลับมาที่ Last Epoch กันอีกครั้งจะเป็นคลิปนะเกี่ยวกับไกด์ของ Merchant's Guild อีกหนึ่งรอบนะครับ เรามีคลิปเรื่องเกี่ยวกับวิธีวิเคราะห์ราคาของในตลาดในประเภทของ Unique ไปแล้ว อย่างต่อมานะครับ พอคุณเริ่มรู้จักของ Unique แล้ว สิ่งต่อไปที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือ พอหลังจากที่คุณ farm blessing ของตัวละครคุณจนครบแล้วจากไทม์ไลน์ต่างๆ ที่คุณต้องการเนี่ย เราจะเลือก farm corruption ที่ไทม์ไลน์ไหนดี เพื่อการหาโกเอาไปซื้อของที่เราอยากได้ เอาไปขาย เอาไปเก็บ เอาไปทำอะไรก็ตามนะครับ อย่างที่คุณอยากจะเอาไปทำเลือกจากไทม์ไลน์ไหนดี เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมจะขอเปิดข้อมูลประกอบขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับเหมือนเดิม Last Epoch 2 เป็นเว็บที่ดีมากนะครับ Resource ค่อนข้างเยอะ ผมอยากให้ทุกคนเลือกหัวข้อเป็น Monolith of Faith นะครับ แล้วเราจะมาวิเคราะห์ของราคาตลาดกัน อย่างแรกนะครับ Monolith of Faith แต่ละอันเนี่ยนะครับ มันจะมี node Echo พิเศษ Echo ก็คือ map เล็กๆ1 map ที่เราลงเนี่ยนะครับ รางวัลของ Echo ที่เป็น Unique หรือ Set เนี่ยนะครับ มันจะต่างกันไปในแต่ละไทม์ไลน์ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นไทม์ไลน์แรก Fall of the Outcast นะครับ node Unique จะเป็น node ธนูนะครับ ซึ่งอาจจะสุ่มธนูเซตหรือว่าธนูLegendary อยู่ใน Unique ก็ได้นะครับ เช่นกันอันอื่นอยู่ตาม list นี้เป๊ะๆเลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือในเกมนี้เนี่ยของ Unique ที่แพงมีจำนวนน้อยกว่าของ Unique ที่ถูก เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับ ก็คือเราจะรู้ราคามาจากไอ้คลิปก่อนหน้านี้แหละ แต่ถ้าเรายังไม่รู้เนี่ย ผมจะบอกให้คร่าวๆนะครับ ธนูมีหลายอันมากๆ แต่ธนูที่แพงมีอยู่ 1 หรือ 2 อัน ดาบมีหลายอันมากๆ แต่ดาบที่แพงมีอยู่ 2 หรือ 3 อัน ขวานที่แพงมีน้อยนะครับ หอกที่แพงมีน้อยคทาที่แพงมีน้อยกว่าอันที่ไม่แพง เพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยแบบสม่ำเสมอ ทุกอย่างนี้ใช้ดวงในการ drop นะครับ แต่แน่นอนเพิ่มจำนวนการ farm ก็ยิ่งเพิ่มนะครับ โอกาสที่เราจะได้ของพวกนี้ แต่ถ้าอยากได้เงินเยอะๆนะครับ ยังไม่นับบอสนะครับ ผมแนะนำให้ farm node unique ใน map ที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ ฟังไม่ผิดที่ไม่ใช่อาวุธ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ Black Sun drop หมวกกับโล่นะครับ หมวกแพงโล่ค่อนข้างถูกนะครับ Blood Force and Death drop เสื้อ Ending the Storm drop ถุงมือนะครับ Fall of the Empire drop เข็มขัด Age of Winter drop เครื่องประดับและ Spirit of Fire drop รองเท้า ตั้งแต่ผมนั่งเช็คราคาค่าเฉลี่ยมานะครับ ราคาค่าเฉลี่ยที่แพงที่สุดของ LP3 ขึ้นไปอยู่ที่รองเท้านะครับรองลงมาเป็นเสื้อ เพราะฉะนั้นนะในไทม์ไลน์ที่ผมแนะนำให้ทุกคน farm นะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนทำตามกันหมดนะครับ ราคามันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอุปสงค์อุปทานมันทำให้ราคา ผกผันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าผมจะตัดไว้สั้นๆ เหลืออยู่ประมาณ 3 หรือ 4 ไทม์ไลน์ที่แนะนำให้ทุกคนเลือกเพื่อความเสถียรในการ farm นะครับ ถ้าบางคนดวงดีไทม์ไลน์ที่จะทำให้คุณรวยจากของชิ้นเดียวที่ drop เร็วที่สุดคือ Age of Winter นะครับ เพราะไทม์ไลน์นั้น drop เครื่องประดับ และของเมื่อเทียบกันที่ LP1 นะครับ LP1 ขึ้นไปเนี่ย LP0 ก็ได้นะครับ ของที่แพงที่สุดใน LP ต่ำๆ คือแหวนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนดวงดี drop rate มันน้อยมากนะครับ farm Age of Winter drop แหวนมาวงเดียว LP1 LP2 คุณไม่ต้อง farm อะไรอีกเลยทั้งซีซั่น แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นแบบผมซึ่งไม่เชื่อเรื่องดวงนะครับ ไม่เชื่อว่าเราจะดวงดี เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปริมาณนะครับ ความถี่นะครับ และความสม่ำเสมอเข้าช่วย ผมขอปิดนะครับไทม์ไลน์ไว้เหลือให้คุณเลือก farm แค่3ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์แรกครับ Spirit of Fire drop รองเท้าไทม์ไลน์นี้เป็นไทม์ไลน์ที่บอส drop ของไม่ค่อยดี แต่ของ unique เป็นรองเท้า LP3 ขายได้ทุกคู่นะครับ อันที่ 2 ครับ Ending the Storm นะครับ ของราคาโอเคขึ้นมามากสำหรับของที่ drop จากบอส แต่ว่าถุงมือค่าเฉลี่ยถูกกว่ารองเท้า อันนี้ก็ต้องให้น้ำหนักเอาว่าจะเอา farm ถุงมือลุ้น drop บอสด้วยนะครับ หรือ farm รองเท้าบอสไม่มีความหมายเท่าไหร่นะครับ อันสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่ราคาค่าเฉลี่ยก็ดีนะครับ อาจจะดีไม่เท่ารองเท้า แต่เสื้อก็ดีมากๆเหมือนกัน และ drop บอสแพงด้วยนะครับ อย่าง Blood Frost and Death เวลาเราเช็ค drop บอสเนี่ย เราสามารถเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมให้นะครับ จะอยู่ใต้คลิปนี้สำหรับคนที่รับชมเป็นเวอร์ชันคลิปนะครับ ก็กดเข้ามาที่ไทม์ไลน์เลือกไปที่ Boss Item นะครับ เข้ามาเช็คราคาของพวกนี้ได้ บอสตัวนี้ drop ของอยู่ 5 อย่างใน pool ของมันนะครับ 2 อย่างจาก 5 อย่างเป็นของที่แพงมากๆนะครับ ก็คือ Frostbite Shackle เป็นถุงมือที่แพง แล้วก็รองเท้า Last Step of the Living ก็เป็นรองเท้าที่แพง หลังจากที่ Warlock Ward แตกไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคนจะหันมาเล่น Build Low Life มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆ demand ของ Last Step of the Living กับ Shackle Frostbite Shackle น่าจะสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไทม์ไลน์ที่ดีที่คุณเลือกจะตัดสินใจ farm แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอก ถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วทุกคนหันมา farm 1ใน3ไทม์ไลน์นี้กันหมด มันก็จะทำให้ของที่ drop จาก3ไทม์ไลน์นี้มีเยอะขึ้นในตลาด และราคามันก็จะกดลงนะครับ กลไกของตลาดมันเป็นอย่างนั้น เอาเป็นว่าเราจะพยายามอัปเดตอยู่ตลอดแล้วกันนะครับ ว่าในขณะนี้อะไรแพง แน่นอน ถ้าคนคิดแบบผมทุกคนแล้วไม่มีใคร farm อาวุธเลย อาวุธก็จะแพงใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่แพงเป็นชุดสวมใส่มากกว่าอาวุธสำหรับกลางเดือนมีนาคม 2024 วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ